ซี เอ ทีมประเทศไทยขอแนะนำ ซี เอ ทีมพัทยา ภาคตะวันออกบริหารงานโดยไพศาลประภัสสรเป็นตัวแทนแนะนำสุขภาพดีมีทางเลือก วันนี้เดินทางสู่ประเทศมาเลเซียเพื่อไปเยี่ยมชมฟาร์มและสำนักงาน ดี เอ็กซ์ เอ็น มาเลเซียเพื่อนำภาพจริงเสียงจริงสถานที่จริงได้มั่นใจและเชื่อมั่นก่อนตัดสินใจดูแลสุขภาพและร่วมธุรกิจกับเราในนาม ซี เอ ทีมเห็ดหลินจือแดงสกัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ยืนหยัดดูแลสุขภาพปีที่ สามสิบ อย่างมั่นคง ที่นี่คือฟาร์ม ดี เอ็กซ์ เอ็น เนื้อที่ สี่ร้อย กว่าไร่และฟาร์มออร์แกนิกปลอดสารพิษสารเคมีท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่ดีแบบธรรมชาติ ที่นี่คือฟาร์มเพาะเห็ดหลินจือแดงปลอดสารเคมีตามกฎหมายของประเทศมาเลเซียโดยใช้ขี้เลื่อยอย่างดีน้ำสะอาดบรรจุภาชนะอย่างดีหนึ่งถุงหนึ่งดอกเท่านั้นจะเห็นได้ว่าแตกต่างจากการเพาะเห็ดหลินจือในประเทศไทย นี่คืออีกขั้นตอนหนึ่งซึ่งปุ๋ยเพาะเห็ดหลินจือทั้งหมดจะถูกลำเลียงเข้าสู่กระบวนการอบฆ่าเชื้อโรคเพื่อให้มั่นใจว่าปลอดสารพิษสารเคมีอย่างแท้จริงก่อนจะนำไปใส่หัวเชื้อ
อรุณสวัสดิ์ครับ ผมอ้อนไพศาลเทพเจริญ และคุณประภัสสรวันดี วันนี้ได้มาเยี่ยมชมโรงงานเห็ดหลินจือที่ใหญ่ที่สุดในโลกของ ดี เอ็กซ์ เอ็น เป็นฟาร์มออร์แกนิกและปลอดสารพิษปลอดสารเคมีครับ
เนื่องด้วยเห็ดหลินจือแดงเป็นเห็ดที่ไวต่อการรับเชื้อโรคไม่สามารถจับต้องได้เห็ดหลินจือในโรงเรือนนี้ใช้สำหรับผลิตเป็นยารักษาโรคบุคคลภายนอกไม่สามารถเข้ามาเยี่ยมชมและใกล้ชิดได้นี่คือเห็ดหลินจือแดงของแท้แดงสดมันวาวที่นี่แห่งเดียวในโลกเท่านั้น นี่คือฟาร์มสาหร่าย ดี เอ็กซ์ เอ็น ซึ่งเป็นสาหร่ายแห่งแรกแห่งเดียวเท่านั้นที่เพาะเลี้ยงด้วยน้ำกร่อยโดยการคัดเลือกสายพันธุ์ที่ดีที่เรียกว่าสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินซึ่งได้รับการยอมรับจากองค์การนาซาให้เป็น superfood อาหารของนักบินในอวกาศด้วยการเพาะเลี้ยงที่เป็นธรรมชาติจึงสามารถชิมสดๆจากบ่อได้ทันทีและเป็นสาหร่ายยี่ห้อแรกที่เด็กรับประทานได้ อีกหนึ่งความภูมิใจของ ดี เอ็กซ์ เอ็น ที่มีโรงงานผลิตแคปซูลและสินค้าเพื่อสุขภาพที่ผ่านการรับรองมาตรฐานในระดับโลกในด้านความปลอดภัยสูงสุดและได้รับการรับรองจดทะเบียนเป็นบริษัท ดี เอ็กซ์ เอ็น Pharmaceutical เพื่อผลิตเป็นยารักษาโรคภายใต้การดูแลโดยดอกเตอร์ลิมเซียวจินแพทย์ทางเลือกสายตรงเห็ดหลินจือ มาชมกระบวนการผลิตกาแฟเห็ดหลินจือแห่งแรกและแห่งเดียว ครบวงจรกระบวนการผลิตด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัย เพื่อมารองรับการผลิตจำหน่ายทั่วโลก หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศ ปีที่ สามสิบ ในขณะนี้ เพื่อผลิตมาเป็นกาแฟสุขภาพไม่มีครีมเทียมหรือน้ำตาลเทียมที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ จนเป็นที่ยอมรับจากนานาประเทศ ยุโรปอเมริกาและตะวันออกกลางด้วยรสชาติเดียวกันอร่อยเหมือนกันทั่วโลก วันนี้ย่างเข้าสู่ปีที่ สามสิบ ในโลกของธุรกิจเพื่อสุขภาพทั่วโลกย่อมเป็นหลักประกันได้ว่า ดี เอ็กซ์ เอ็น ให้ความมั่นคงทั้งทางธุรกิจแบบยั่งยืนและด้านสุขภาพอย่างมั่งคั่ง สนใจร่วมธุรกิจและเดินทางเยี่ยมชมฟาร์มติดต่อ ซี เอ ทีมพัทยา ภาคตะวันออก คุณไพศาล ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า สี่ สี่ แปด ศูนย์ คุณประภัสสร ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า สอง เก้า สี่
อรุณสวัสดิ์ครับ ผม Crown Ambassador ดรโสพลทัศนะครับ ได้พาผู้นำ ซี เอ ทีมภาคตะวันออกพัทยา ซี เอ ทีมพัทยา โดยที่ผมให้เป็นตัวแทนผมครับ สนใจอยากร่วมธุรกิจกับผม ติดต่อสองท่านนี้ครับ เขาคือตัวแทน ซี เอ ดรโสพลทัศนะครับอรุณสวัสดิ์ครับ